ติดตั้งอ่ะ
ได้อาบคำถามเขาก่อนเลย แม่อยากอาบน้ำแร่เลย
ไปซื้อตามเขาเลยอย่าไปเหอะ
ไปออกจากนี้ไป 20 นาที
เย็นเย็น
ไป 20 นาทีก็นี่
กินน้ำนั่ง
พบปลานี่เขามากิน
นั่งให้หายเหนื่อยแล้วก็กินน้ำ
ไปเหยียบก่อนป้า
เย็นๆ
มีน้ำไหม
แล้วค่อยไปอาบน้ำ
เที่ยง
ก่อนอื่น
อุ้ย คุณมานั่งตรงนี้เดี๋ยวก็
หาร้านซื้อรองเท้าแตะก่อน
เดี๋ยวโดน
ถ้ำนั้นสุดยอดเลย สุดยอดจริงๆ spark เลย
ท่าน
กับ500 บาทค่ารถนะบัว
โอ้คุ้มค่ะ
คุ้มจริงๆ
หนูนี่ spark กับธรรมะพุทธเจ้าตลอดนะครู
ค่ะ
หนูปฏิบัติธรรมเนี่ยหนู spark ตลอด ธรรมะพระองค์
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อย
ยอด ใช่ ใช่ ใจมันลอยไปแล้ว ใจมันศรัทธา
มันฮึกเชื่อไหมเดินขึ้นอีกรอบยังได้นะ
กล้านะพระอาจารย์ หนูเห็นพระอาจารย์นั่งแหกอยู่หลายแหกแล้วนะ
ไม่พอพักปุ๊บมันมีแรงนะโยม